สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเต้ยที่โครงการ SiranyaPark แอรี่เอราวัณนะคะ วันนี้เต้ยก็จะพามาอัปเดตในส่วนของการลงสวนของแปลง เจ็ดสิบเก้า กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนจัดสวนกันด้านในนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีลงในส่วนของต้นไม้ใหญ่แล้วต้นไม้พุ่มแล้วก็จะมีบริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของหญ้านะคะ เต็มพื้นที่เลย สวัสดีค่ะพี่เฟิร์น
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาจัดสวนที่แปลงนี้
ใช
มีคอ่นเซปต์อะไรบ้าง
คอนเซปต์ก็คือเน้นดูแลง่ายแล้วก็ร่มรื่นละกันค่ะ
ค่ะ ด้านนี้เป็นต้นอะไรคะ
ค่ะอย่างด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นต้นเสม็ดแดงค่ะ ไม้ประธาน แล้วส่วนด้านล่างเป็นไม้พุ่มก็คือเป็นต้นตีนดอกขาว
อ่ะแล้วด้านนี้ล่ะคะ
ค่ะ และโซนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นต้นขาไก่เขียว แล้วก็จะตกแต่งด้วยหินประดับหินกรวดสีขาว
อืมจะมีหินมาลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
รอบริมรั้วก็จะเป็นต้นไทรเกาหลีค่ะแล้วก็ปูหญ้ารอบตัวบ้านทั้งหมดเลยค่ะ
รอบรั้ว อ่ะแล้วด้านนี้ล่ะคะ อ๋อเต็มพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเต็มพื้นที่เลย
อ๋อ
พื้นที่กว้างๆเลยเนี่ยคือปูหญ้าให้ทั้งหมดรอบตัวบ้านเลยค่ะ
ก็จะมีพื้นที่สีเขียวทั้งหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านตรงนี้ล่ะคะ
ด้านหลังค่ะ ต้นไม้ใหญ่ก็จะเป็นต้นแคนาค่ะ ก็คือเน้นดูแลง่ายแล้วก็ให้ร่มเงาร่มรื่นค่ะ
ตลอดแนวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะพาชมอัปเดตเพียงคร่าวๆสำหรับการลงต้นไม้นะคะ เดี๋ยวยังไงให้พี่เฟิร์นฝากในส่วนของต้นไม้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวจะลงสวนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าถ้าลงเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยงามและร่มรื่นมากขนาดไหนค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาชมจัดสวนเพียงคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปเต็มๆอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้พาชมเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ